ไม่เคยเห็นประชากรแน่นหนามากขนาดนี้
ดารามาแล้วจะถ่ายยังไงวะ โป่งแยง ดูฝูงซอมบี้ ใช่ทุกคนเห็นหนาวๆแบบนี้รู้เลยนะว่าไปจังหวัดอะไรคะทุกคน เชียงใหม่อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
คุณ
คนดีคนเดิม
หลังจากที่เราผ่านการนั่งรถ สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยรถทัวร์สุปทัวร์จากขอนแก่นมาแล้วนะคะ เราถึงประมาณตีห้านะคะ ที่บขสอาเขตสอง มาพักที่โรงแรมนี้จะบอกว่าดีมากทุกคนให้จองนะ ถ้าเกิดว่าใครมาถึงเร็วแบบพวกเรานะคะ พักผ่อนสักหน่อยแล้วค่อยออกไปเที่ยวอะไรแบบนี้ เราก็จะมารีวิวโรงแรมที่เรามาพัก จะเห็นเป็นสภาพจริงที่เราอยู่ เออเตียงก็คือสภาพจริงไม่ไหว เขามีนี่มีประตูกั้นนะคะ ระหว่างห้องน้ำนี่นี่คือห้องน้ำดีเลยนะคะ แบ่งโซนชัดเจน กว้างดีนะทุกคน แล้วที่สำคัญอะไรที่กว้างกว่ารู้ปะ ระเบียง ระเบียงคือกว้างไปไหน เต้นแอโรบิกได้เลยทุกคน ใครที่ลืมไดร์เป่าผมบอกเลยว่าไดร์เหมือนไดร์ที่ร้าน คืนละแปดร้อยสิบเจ็ดบาท คือแบบ เฮ้ย ราคาดีด้วยนะ แนะนำโรงแรมนี้คือใกล้มาก เดินประมาณสามก้าวถึง เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหน ไปจ้า เอาละค่ะทุกคน การผจญภัยเราได้เริ่มขึ้นแล้ว
แค่รถแดง
ไปที่สนามบินไปหาเพื่อนก่อนนะ เพื่อนแล้วนะคะทุกคน เฮ้
เราจะไปกินข้าวซอยก่อน
อ๋อ ไปกินข้าวซอยก่อน
ไปกินข้าวซอย Netflix นี่เป็นไง
ข้าวซอย Netflix ก็มาว่ะ คืออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
อ๋อ ข้าวซอยนี้มาจากรายการ Somebody Feed Phil Season หนึ่งนั่นเอง เป็นร้านโปรดของเชฟอิวมาดูกันว่าอร่อยไหม
คนเยอะมากค่ะทุกคน จะได้กินคุณลุงประกิตไหมเอ่ย
คือต้องลองลุ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นประชากรแน่นหนามากขนาดนี้
นักท่องเที่ยวที่มาก็คือมาที่ร้านนี้ทั้งหมดนะคะ มารวมกันที่ร้านนี้ เราก็เลยกินอะไรก่อน กินตือคาโคไปก่อนนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออเป็นร้านข้างๆนะคะ ของลุงประกิตนะคะ ใครที่รอคิวก็มากินได้นะคะทุกคน
เข้าแล้วค่ะได้เข้าแล้วเย้ ไปค่ะไปค่ะ
อย่างเงี้ยหรอ
แล้วแต่คนชอบนะคะ
แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็คือชอบ
ชอบน้อยหน่อยจ้า
เอ้ย เอ้ยมาแล้วค่ะโอ
กินอะไรหรือเปล่า กิน
เอ็ม จี
ไม่แต่งจ้ะ
ขอชิมก่อน
น้ำมันข้นอะไรไม่รู้จริงๆข้นใช่ไหม
มันข้นเหรอ
ยังไม่ได้ชิมเลย
มัน กินแล้วอุ้ยมันข้นมาก เหมือนกินต้มยำ เหมือนกิน เหมือนกินน้ำแกง
ไม่เราไม่เห็น react เมื่อกี้อ๋อ
โอ้ my god มันข้นมาก ข้นมากทุกคน
และแล้วการที่เรารอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็สำเร็จนะคะ ได้มากินที่นี่ เส้นเขาเหนียวนะคะ เหนียวหนึบแบน แล้วก็ไก่นี่คือไม่ต้องฉีกให้มันวุ่นวายเลยค่ะ มันยุ่ยแบบอร่อยสุดๆ
จะไปที่โรงแรมก่อนนะคะ เอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อ ขอบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยติดกับ Walking Street เลยนะทุกคน เรามาดูกันว่าโรงแรมที่เราจะไปพักเป็นอะไรนะคะ เราถึงที่โรงแรมกันแล้วนะคะ Hidden Garden ตรงข้ามจะเป็นเซเว่นเลย
ความประทับใจแรกของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือเป็นโฮสเทลที่ฮิปปี้มากนะคะ ยัน reception เลย คือบรรยากาศดีสุดๆนะคะ ห้องน้ำสะอาดที่เตียงอะไรอย่างเงี้ยที่เราจองเนี่ยก็โอเคนะทุกคน ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ ในการพักผ่อนแล้วก็ออกไปเที่ยวรัวๆแบบนี้นะจ๊ะ ก่อนจะไปเที่ยวนะคะ ก็ต้องเข้าวัดเข้าวากันนิดนึงที่วัดอุปคุตตามรอยคุณมดดำมานะคะ เชื่อว่าถ้ามาสักการะที่นี่ก็คือจะได้โชคด้านการเงินการงานกันรัวๆเลย
ร้าน Mars นะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก
จุดเช็คอินใหม่ของเชียงใหม่เราก็ต้องไม่พลาดนะคะทุกคนกับร้าน Mars สายถ่ายรูปบอกเลยว่าปริ่มมากๆนะคะ เพราะว่ามีหลายมุมให้ถ่ายรูปเหมือนไปแปดที่ในที่เดียวกันทุกคน เป็นกาแล็กซี่เอ่ยนะคะ เป็นบาร์เอ่ย โอ้โห คือแบบมันจึ้งจริงๆทุกคน ส่วนเครื่องดื่มเขานี่ก็คืออร่อยนะคะ แล้วก็ราคาแอบแรงนิดนึง คนช่วงนี้เยอะหน่อยนะคะ ต้องหาเวลาช่วงวันธรรมดาไปก็คือจะได้วิวสวยๆกลับมาเนาะ
คือถ่ายรูปไม่อยู่ เขินอ่ะ เขินไม่ใช่คนเยอะแล้วถ่ายรูปดารามาเราจะถ่ายยังไงวะ นี่นะคะเรามากินข้าวเย็นกันที่ร้านบุญรอดนะคะ
ข้าวเย็นก็ต้องอึ้งตาอีกแล้วทุกคนกับครัวคุณบุญรอดนะคะ จะบอกว่าจึ้งมากทุกคนบรรยากาศเหมือนเราเนี่ยเป็นราชนิกูลเป็นเจ้าหญิงคนหนึ่งเลยนะคะ มารับประทานอาหาร คือทั้งแก้วทั้งทุกอย่าง detail เขาเก็บหมด ทุกอย่างเป็นคอลเลกชันที่แบบเขาน่าจะสะสมมาทุกคนแล้วมันสวยมากๆนะคะ ราคาอาหารก็ไม่แพงเลยแถมยังอร่อยด้วย ต้องไปลองกันให้ได้นะจ๊ะ อย่าลืมโทรไปจองก่อนล่ะ ส่วนอาหารสกอร์ก็ตามนี้ไปเลยจ้า
เออฉันรวมนะ ฉันรวมเลย
อืมอืมได้ ยังไม่ไหวค่ะ
หน้ายาวแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ
อ๋อเรามากินสุกี้ช้างเผือกกันนะคะทุกคน
หลังจากขับรถวนไปวนมาหาร้านเหล้าร้านนั่งชิลเต็มหมดนะคะ เราก็เลยต้องลงเอยที่ร้านสุกี้ช้างเผือกชื่อดังอีกแล้วไปดูอร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยไหม ร้านไหม
อืมแบบน้ำเขาแบบ
เหมือนที่ร้านเนี่ย
เข้มข้นอ่ะ
ร้านยังไม่เคยได้กิน
อร่อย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 ไหมคะ นอนเถอะ Morning ค่ะ Day สอง ของเรานะคะ เรามาอยู่กันที่ตลาดจริงใจ ไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นออร์แกนิกด้วยนะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเราได้มานั่งกินแล้วนะ เราซื้อของแบบเยอะมากของกินนะ เริ่มด้วย หมูกรอบ เราโชว์ไม่ค่อยน่ากินเลยอะแต่ว่ามันน่ากินมาก เออเนี่ย น่ากินได้ได้ น่ากินมาก อืม อร่อย เป็นไข่ข้างนอกแล้วมันก็จะเป็นเค้กข้างใน ใช่ไหม
ไม่ชอบไม่ชอบอะไรแบบนี้
เอ้าไม่ชอบเหรอ
มันเหมือนออมเล็ตปะ ไม่ชอบ
ไม่รู้ อร่อย
เหรอแต่กูไม่ชอบ
มึงลองชิมอีกข้างหนึ่ง
ขอนี้
โอ้ยเดี๋ยว หอมเนย หอมเนย
อืมอร่อยอร่อย
หอมเนยแล้วแบบข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืมอร่อยอร่อย
อร่อย ขนมถ้วย
ของคาวหมดไป ต่อไปเราเป็นของหวาน
เป็นไงบ้าง
ไม่หวานเลย
หวานน้อย
ขนมถ้วยที่ไม่ไม่ใส่น้ำตาล
หวานน้อยจริง
กินได้แล้วก็สุขภาพดีด้วย
ข้าวปลุก อ๋อ
แต่ว่าอันนี้
แต่ข้างในเป็นงาขี้ม่อน
อ่ะ how to present มากเนี่ยออร์แกนิก
เออ กินให้หน่อย
โอเค
มันออร์แกนิกมากเลย
ทำไมไม่อร่อย
อืม นุ่มๆเหนียวๆอ่ะ มันกรึบ
กินดิกินไปเลย
ๆขอบคุณค่ะอร่อย อร่อย อร่อยแบบออร์แกนิกอ่ะ ก่อนที่จะไปจุดเป้าหมายหลักของวันนี้ เรามาที่ดินคาเฟ่กันก่อนนะ น้องบอกกูจะนอน อันนี้ชาเขียวนะ ก็โอเค ใช้ได้ มาการองด้วยนะคะ นี่ราสเบอร์รี่ อันนี้ช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้เป็นยูสุนะคะ ยูสุอร่อยที่สุด ในหมู่มาการองนะ สภาพหลังฝนตกทุกคน มันจะยังไงล่ะคะ วันนี้ ดูสิ ดูฝูงซอมบี้ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เชียงใหญ่เฟสค่ะ
เชียงใหญ่เฟสค่ะ เราอยู่ที่เวที
หมีสเตท
ไอเต้าหมีสเตจนะคะ เห็นปะเนี่ย
เป็น
ดูแล้วค่ะ ก็คือ มาจบคืนนี้ด้วยข้าวต้มนะคะทุกคน เสียงในฉันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ แหบไม่ไหวนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเทใส่หน้ากูค่ะ อันนี้ก็คือ ยำนะคะ มากินยำอ่ะเราดูว่าเมนูแก้เมานี่คือมีอะไรบ้าง มาดู เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เลย ว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง นำเลียบหนึ่ง ไปค่ะ ไป day two ต่อเลยค่ะเพื่อน day two ป่ะวะ หรือ day three
สายกินอาหารเช้านะคะ ก็ต้องลองแวะที่นี่สักครั้งหนึ่งนะคะ ร้านโจ๊กต้นพยอม โอ้โห ดูจากผนังแล้วก็คือชื่อดังแน่นอนนะคะ ดารามาเพียบ นอกจากจะมีโจ๊กก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ติ่มซำ อาหารเช้าอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ อาหารก็โดยรวมอร่อยนะคะ
กินโจ๊กกัน
หลังจากกินอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดินต่อกันมาอีกนิดนึง จะเจอร้าน Mails นะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนเรื่อง Coffee Roasting เราไม่ใช่สายแฟนะคะ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีมากเลยนะคะ แล้วก็ Interior เขาดีมาก
ค่ะ เราสั่งเป็น green tea นะคะ แบบหวานน้อย อืม โอเค รสชาติเหมือนดินเลย อืม แต่ว่าอันนี้จะแบบละเอียดกว่า ไม่ ไม่ค่อยเป็นเม็ดกว่า ก็เอาไปพาก คือเสียงแบบเป็นยุกยิบยิบ วุ่นวายมาก
ไม่มีสิทธิ์ที่จะอันนั้นเลยก็เอาไปพากเหมือน
เออ
จะว่าไปแล้วมัทฉะลาเต้เขาก็ดีเหมือนกันนะคะ
เดิม
โอเคเลยแหละ
ทริปต่อจากกินข้าวเช้าเราก็มาทำบุญนะคะ ขอพรที่วัดอะไรนะ
วัดพระธาตุดอยคำ
อ๋อวัดพระธาตุคำหลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วค่ะทุกคน โป่งแยง ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย เราขึ้นกันมาสูงมากค่ะทุกคน
ที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ห้ามพลาดอีกแล้วทุกคน เป็นที่ที่มีกิจกรรมให้เราเล่นเยอะแยะมากมายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ zipline หรือว่าจะเป็น Jungle Coaster ที่เรากำลังเล่น โอ้โห เสียงดูเสียงดิ
เรากำลังจะไปไหนคะ
อ่ะ ไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะ
ยังสวยอยู่ได้อยู่ค่ะ
ก็คอแบบแตกไปแล้วค่ะหนึ่งที
แต่เสียงไม่มีแล้วค่ะตอนนี้
โป่งแยงแอ่งดอยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามานั่งชิลมากๆเลยนะคะ มีอาหารชาวเหนือเนี่ยเยอะแยะมากมายที่เราไม่เคยกินก็ได้กินที่นี่นะคะ ส่วนวิวนี่ก็คืออืมสวยมากๆเลย ทั้งน้ำตกเอยสวนของเขาเอยนะคะ มันดีสุดๆไปเลย ช่วงเย็นเราก็มาเดินหาของฝากกันที่ประตูท่าแพ Night Market นะคะ มีของอย่างหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยคนไทยเอ่ยนะคะ ของแปลกๆก็มีให้เราได้ชมเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เดินกันจนเพลินไปเลย เอาล่ะทุกคนมาบริหารร่างกายกันดีกว่านะคะ ไม่มาที่นี่ก็คือมาไม่ถึงเชียงใหม่นะทุกคนที่นี่คือท่าช้างคาเฟ่จะบอกว่าเขามีหลายโซนมากๆ ใครอยากจะนั่งชิลก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นข้างนอก หรือจะ dance แบบจัดเต็มก็อยู่ด้านในได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันค่ะ หรือจะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ เก็บทรง เก็บทรงไม่ไหวนะคะ ก็กลายเป็นแบบนี้กลับบ้านกันไปเลยจ้า
สภาพ โอเคทุกคนวันนี้ day สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่ที่เชียงใหม่ วันนี้จะขึ้นรถทัวร์ตอนทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันสุดท้ายเราจะไปทำอะไรกันบ้าง ให้ดูบรรยากาศโรงแรมก่อนนะ ที่นี่คือดีมากนะคะ The Hidden Garden นะคะทุกคน น่ารักบรรยากาศดีนะคะ ใครอยากจะมาฝึกภาษาอังกฤษขอให้มาเลยนะ เพราะว่าฝรั่งเยอะมากนะคะ
เริ่มทริปวันสุดท้ายด้วยการกิน breakfast นะคะ ที่ร้านใต้ถุนบ้าน เป็นร้านที่น่ารักมากทุกคน ก็คือใต้ถุนบ้านจริงๆ
ชาดีอะชุ่มคอมากเลยอะ หวานอะกินชาเขียวก็ บางๆ อ่อนๆ หวานนำ เป็นยังไงคะ
อร่อยดีค่ะ
มา hop คาเฟ่กันสักนิดนะคะ ที่ร้าน Graph Contemporary นะคะ ตอนแรกนึกว่าร้านปิดทุกคนเพราะว่าข้างหน้ามันมินิมอลเกิน พอเข้ามาแล้วจึ้งตาอีกแล้วนะคะ มีทั้งขนมของหวาน เครื่องดื่มนะคะ กาแฟค่ะแฟนนี่คือแบบต้องยอมนะคะที่นี่เราเลือกกินมัทฉะที่นี่ก็โอเคมากๆเลยนะคะ ข้างบนก็จะมีเป็นแกลเลอรี่ข้างล่างก็จะมีสินค้าให้เราได้เลือกซื้อมากมายเนาะ ที่สุดท้ายของเรานะคะก็คือแอลกานั่นเอง เป็นสถานที่ที่มีของมากมายนะคะ เสื้อผ้าเอ่ยของฝากเล็กๆน้อยๆเอาไว้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ หรือใครจะอยากได้ของกินเนี่ยก็นั่งรถแดงไปที่ตลาดต้นพยอมแป๊บเดียวนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้นะคะ แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ไว้เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย